สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปนี้ครูจะพานักเรียนมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการหาพื้นที่ผิวของปริซึมค่ะ โดยปริซึมเป็นรูปเลขาคณิต3มิติที่มีฐานทั้งสองเป็นรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ย้ำนะคะว่าปริซึมจะมีฐาน2ฐานค่ะ โดยฐานทั้งสองจะอยู่บนระนาบที่ขนานกัน และสำหรับชั้นม.2 นี้เราจะศึกษาเฉพาะปริซึมตรง ซึ่งปริซึมตรงจะมีลักษณะก็คือผิวข้างของปริซึมเมื่อแกะออกมาจะเห็นว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ สำหรับการหาพื้นที่ผิวของปริซึมจะเริ่มจากการหาคู่ของฐานทั้งสองให้เจอค่ะ โดยฐานทั้งสองจะเป็นคู่ของรูปหลายเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ซึ่งปริซึมสี่เหลี่ยมเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็จะเป็นคู่ของฐานทั้งสองได้ เช่นเดียวกันด้านซ้ายและด้านขวา รวมถึงด้านบนและด้านล่าง ก็เป็นคู่ของฐานทั้งสองได้เช่นกันค่ะ ซึ่งสำหรับปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ครูขอเลือกคู่ของด้านหน้าและด้านหลังเป็นฐานของปริซึมค่ะ จากนั้นเราจะมาวาดรูปคลี่ของปริซึมไปพร้อมๆกัน ซึ่งรูปคลี่ของปริซึมจะประกอบไปด้วยฐาน2ฐานและผิวข้างของปริซึม ซึ่งผิวข้างของปริซึมเหมือนที่ครูอธิบายไปในต้นคลิปเลยนะคะ ว่าจะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ส่วนฐานทั้งสองจะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ และมีความยาวเท่ากับฐานของปริซึมจากรูป3มิติด้านบนค่ะ ซึ่งจากรูปจะเห็นว่าฐานมีความกว้างเป็น 6 หน่วย ดังนั้นนักเรียนจึงนำขนาด 6 มาใส่ที่ฐานในรูปคลี่ค่ะ เช่นเดียวกันด้านยาวของฐานมีขนาดเป็น 8 หน่วย ดังนั้นเราจะพบว่าในรูปคลี่ด้านยาวของฐานก็มีขนาดเป็น 8 หน่วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนผิวข้างของปริซึมจะเห็นว่ามีด้านกว้างของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับส่วนสูงของปริซึม ซึ่งจากรูปจะเห็นว่าปริซึมมีส่วนสูงเป็น 10 หน่วย ดังนั้นนักเรียนจึงนำขนาดของผิวข้างมาใส่คือ 10 หน่วยค่ะ ส่วนด้านที่เป็นความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เป็นผิวข้างของปริซึมจะเห็นว่าผิวข้างของปริซึมต้องมีความยาวที่สามารถห่อฐานได้พอดี นั่นหมายถึงยาวเท่ากับความยาวรอบรูปของฐานค่ะ และครูจะขอเขียนเป็นความยาวรอบฐานนะคะ ซึ่งจากรูปจะเห็นว่าฐานมีความยาวรอบรูปเป็น 6 บวกกับ 8 บวกกับ 6 บวกกับ 8 ซึ่งมีขนาดเท่ากับ 28 หน่วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อเราใส่ขนาดต่างๆของรูปคลี่ของปริซึมครบแล้ว เราจะมาเริ่มหาพื้นที่ผิวกันเลยค่ะ โดยจะเริ่มหาตั้งแต่พื้นที่ของฐานทั้งสองของปริซึมค่ะ โดยฐานทั้งสองของปริซึมจะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดังนั้นการหาพื้นที่ของฐานของปริซึมจึงใช้สูตรของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งหาได้โดยนำเอาความกว้างมาคูณกับความยาว ซึ่งเมื่อแทนค่าจะเห็นว่าเราจะแทนกว้างเป็น 6 และแทนความยาวเป็น 8 ทำให้เราทราบว่าพื้นที่ฐานของปริซึมเพียงแค่ฐานเดียวนะคะ จะมีขนาดเป็น 48 ดังนั้นเราจึงทราบขนาดของพื้นที่ฐานทั้งสองของปริซึมโดยการนำเอา 48 ไปคูณ 2 เนื่องจากฐานทั้งสองมีขนาดเท่ากันค่ะ ซึ่ง 48 คูณ 2 เท่ากับ 96 ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ ส่วนผิวข้างของปริซึมจะเห็นว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ ดังนั้นการหาพื้นที่ผิวข้างของปริซึมจึงทำได้โดยใช้สูตรของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งหาได้จากการนำเอาความกว้างมาคูณกับความยาว โดยความกว้างของผิวข้างของปริซึมคือ 10 หน่วย นำมาคูณกับความยาวคือ 28 หน่วยค่ะ ดังนั้นผิวข้างของปริซึมจึงมีขนาดเท่ากับ 280 ตารางหน่วย แต่โจทย์ถามหาพื้นที่ผิวทั้งหมดของปริซึม ดังนั้นการหาพื้นที่ผิวของปริซึมจึงทำได้โดยการนำเอาพื้นที่ของฐานทั้งสองมารวมกับผิวข้างของปริซึม ซึ่ง 96 บวกกับ 280 จะมีค่าเท่ากับ 376 ตารางหน่วย ดังนั้นพื้นที่ผิวของปริซึมสี่เหลี่ยมรูปนี้จึงมีขนาดเท่ากับ 376 ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ ส่วนในข้อนี้ครูจะพานักเรียนมาหาพื้นที่ผิวของปริซึมสามเหลี่ยมค่ะ ซึ่งปริซึมสามเหลี่ยมเมื่อแกะรูปคลี่ออกมาจะเห็นว่าฐานจะเป็นรูปสามเหลี่ยมและมีผิวข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ ดังนั้นเมื่อวาดรูปคลี่ของปริซึมสามเหลี่ยมจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนคือส่วนที่เป็นผิวข้าง และส่วนที่เป็นฐานทั้งสองที่เป็นรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ และเมื่อพิจารณาขนาดจากรูปทรงสามมิติในโจทย์ จะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมมีฐานที่มีขนาดเป็น 8 เซนติเมตร ดังนั้นในรูปคลี่ฐานของรูปสามเหลี่ยมจึงเป็น 8 เซนติเมตรค่ะ และเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีด้านประกอบมุมยอดเป็น 5 เซนติเมตร ดังนั้นในรูปคลี่ด้านประกอบมุมยอดของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เราจึงใส่ขนาดเป็น 5 เซนติเมตร เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนผิวข้างจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความกว้างเท่ากับความสูงของปริซึมสามเหลี่ยม ดังนั้นผิวข้างจึงมีความกว้างเป็น 20 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ส่วนความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เป็นผิวข้างจะมีขนาดที่จะห่อหุ้มฐานรูปสามเหลี่ยมได้พอดี ดังนั้นความยาวของผิวข้างจึงมีขนาดเท่ากับความยาวรอบรูปของฐานที่เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ซึ่งความยาวรอบรูปของฐานจะมีค่าเท่ากับการนำเอา 5 มาบวก 5 บวกกับ 8 นะคะ ซึ่ง5บวก5บวก8จะมีค่าเท่ากับ 18 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งการหาพื้นที่ของฐานทั้งสองของปริซึมจะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นเราจะใช้สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมในการหาพื้นที่ของฐานค่ะ โดยสูตรสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูงและฐาน แต่รูปสามเหลี่ยมดังกล่าวไม่ได้กำหนดค่าความสูงมาให้ค่ะ ซึ่งความสูงของรูปสามเหลี่ยมก็คือเส้นที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐาน ซึ่งเมื่อไม่ทราบความสูงของรูปสามเหลี่ยม เราจึงใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสในการหาความสูงค่ะ โดยการแทนความสูงเป็น x และเพื่อความชัดเจนครูจะยกรูปสามเหลี่ยมดังกล่าวออกมาหาที่ด้านข้างค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับ 5 หน่วย และมีด้านประกอบมุมฉากเป็น x หน่วยและครึ่งหนึ่งของ 8 คือ 4 หน่วยตามลำดับค่ะ นั่นคือจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสจะเขียนความสัมพันธ์ได้ว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ 5 ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก 4 กำลังสองซึ่งเป็นผลบวกของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากค่ะ ซึ่ง 5 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 25 และ 4 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 16 ซึ่งเมื่อเราอยากทราบค่า x เราจึงย้าย 16 ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นั่นคืออีกฝั่งหนึ่งจะเขียนได้เป็น 25 ลบกับ 16 ซึ่ง 25 ลบ 16 ได้เป็น 9 จะได้ว่า x ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 9 ซึ่งรากที่ 2 ของ 9 คือ 3 และลบ 3 ดังนั้น x เดียวจึงมีค่าเป็น 3 และลบ 3 ค่ะ ซึ่งความยาวจะติดลบไม่ได้ ดังนั้นเราจึงเลือกใช้ 3 เป็นความสูงของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ดังนั้นเมื่อนำมาแทนค่าในสูตร จึงแทนได้เป็นเศษ1ส่วน2คูณความสูงเป็น 3 เซนติเมตร และฐานของรูปสามเหลี่ยมที่ยาวเป็น 8 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ซึ่ง 2 ตัดทอนกับ 8 ได้เป็น 4 นั่นคือพื้นที่ฐานเพียงฐานเดียวของปริซึมสามเหลี่ยมจะมีขนาดเท่ากับ 3 คูณกับ 4 ได้เป็น 12 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นฐานทั้งสองของปริซึมจึงมีขนาดเท่ากับ 12 คูณ 2 ซึ่งเป็น 24 ตารางเซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับฐาน 2 ฐานของปริซึมสามเหลี่ยม ต่อมาเราจะมาหาผิวข้าง โดยผิวข้างของปริซึมสามเหลี่ยมจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จากสูตรหาได้โดยการนำเอาความกว้างมาคูณกับความยาว ดังนั้นนักเรียนจึงนำเอาความกว้างซึ่งเป็น 20 เซนติเมตรมาคูณกับความยาวซึ่งเป็น 18 เซนติเมตร นั่นคือมีค่าเท่ากับ 360 ตารางเซนติเมตรค่ะ จะเห็นว่าปริซึมสามเหลี่ยมดังกล่าวมีพื้นที่ของฐานทั้งสองเป็น 24 ตารางเซนติเมตร และมีผิวข้างเป็น 360 ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวของปริซึมสามเหลี่ยมจึงมีขนาดเท่ากับการนำเอา 24 มาบวกกับ 360 ซึ่งจะมีค่าเป็น 384 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ โดยสรุปการหาพื้นที่ผิวของปริซึมทำได้โดยการหาพื้นที่ฐานทั้งสองของปริซึมก่อน แล้วนำมาบวกกับพื้นที่ผิวข้างของปริซึม ซึ่งผิวข้างของปริซึมไม่ว่าจะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยม ปริซึมสามเหลี่ยมจะเห็นว่าล้วนเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งสี่เหลี่ยมมุมฉากดังกล่าวจะมีความกว้างเท่ากับส่วนสูงของปริซึม และมีความยาวเท่ากับความยาวรอบรูปของฐานของปริซึม และการหาพื้นที่ผิวของปริซึมจึงจบได้โดยการนำเอาพื้นที่ของฐานทั้งสองมาบวกกับพื้นที่ผิวข้างของปริซึมค่ะ นักเรียนสามารถติดตามการหาพื้นที่ผิวของปริซึมเพิ่มเติมในลักษณะโจทย์ที่ยากขึ้นใน EP ที่ 2 ได้เลยค่ะ